เย็นเย็นเมื่อหนาวมันทรมาน ฉุนมากเลยค่ะคุณ คุณเจ้าขาคุณฉุนมากเลยค่ะ ขวางขวางอีกแล้วนะมาขวางอีกแล้วนะ ไม่ค่อยโมโหด้วยเลยแล้วเธอมาขวางทำไม หกล้มหลายหนแล้วนะ บอกให้นะว่าฉันหกล้มหลายหนเลยนะพวกพวกเธอน่ะ ฉันเดินพลาดน่ะเหยียบเธออะ หกล้มบ่อยจังเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่ข้าวไปนะเขายังไม่ได้รับประทานอะไรเลยนะให้เธอก่อนเลยนะ ซอสให้บอสก่อนเลยนะแต่บอสยุ่งๆอ่ะ เบื่อบอสมากเลยอิ่มหรือไม่อิ่มบอสก็เกะบอสก็ยุ่งอ่ะ เบื่อบอสมากเลยอ่ะ เบื่อบอสจังเลย มองเธอฉัน มองเธอลำพัน ความรักฉันลอยมนทินใจ ยังฉุนไม่หายเลยนะคะ ยังฉุนมากเลยค่ะ ไม่ต้องร้องลูกเดี๋ยวให้ ถ้าร้องแล้วจะไม่ให้นะคะ ไม่ให้ทั้งหมด คุณแม่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เช้าเนี่ยคุณแม่มัวแต่ทำ ธุระอยู่งานแม่งานเยอะ ไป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 บอสไปเลยนะ อย่าให้คุณแม่ต้องใช้เสียงดังนะ ไปเลยบอสเบื่อบอสมากเลยนะพวกบอสทั้งหลายอ่ะ โอ้ย โอ้ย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  ใส่แมส <laughs> มัน มันฉุนค่ะมันฉุนค่ะกลิ่น โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่แมสกินข้าวนะมั้ยใส่แมสกินข้าวได้ไหมคะเนี่ย <coughs> อาหารจานเดียว นี่แหละค่ะคือมื้อมื้อเช้า มื้อเช้าของอาหาร ขอถอดแมสก่อนนะคะ แดงไปหน่อย แดงไปนิดนึง ไม่ชอบ หน้าแดงมาก ทานกันเลยนะคะ ทานกันเลยนะคะ จะไป เออ จะไปนะคะ โอ้ย โอ้ยร้อนมากเลย ฉุนด้วย เดี๋ยวค่ะ อาหารจานเดียวค่ะ ผัดตับ หมูสับกับตับนะคะ หมูสับกับตับ กับตับชิ้น ตับ มาชิมกันนะคะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะทำอะไรไม่ไม่เปลี่ยนเลย มีคนมาดูเหมือนเดิมคนเดียว อืม